วันนี้เธอ ลูกบ่าวรอคอยที่หน้าประตูเธอเล่นหน้าตามันนะ <laughs> อยากรอคอยแม่อยู่นะคะแม่แล้วมันจะทำงานเนาะให้ทำไมมันสายอย่างนี้อะแม่ หิวหิวหิวรอคอยแบบนี้ทุกวันเด้อรอคอยมีมันกลับมาเลยหน้าตาจะสาวลูกสาวก็อยู่ตรงนี้ อยู่ก็ละเทกันเธอจ๋าจากการรอคอยจะเหมือนกันเธอรอคอยคืออาหารน่ะแม่ไปทำงานหาอาหารเลี้ยงลูกนะจ๊ะเธอจะเอาตอนนี้แม่ไปเที่ยวมั่งไรมั่งก็แล้วแต่เลยแต่ว่าจำเป็นจริงๆคือหาอาหารมาให้ลูกนะจ๊ะเธอจ๋าเออเส้นทางนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะการเลี้ยงแมวอ่ะมันต้องหาอาหารแมวให้กับแมวนะเธอจ๋าบังคับเลยนะจ๊ะว่ากินอาหารแบบไหนนะเธอจ๋านี่ก็แม่ก็เที่ยวก่อนและฉันเที่ยวก่อนและเป็นน้ำตกเธอน้ำก็เองไม่มีเลยแต่ว่ายังน้ำก็เลี้ยงน้ำยีดๆไปนั่นนะตามโรงน้ำเธอแหละแต่ว่าก็บายนะนอนรับแล้วลูกเอ้ยลูกฉันลูกเช้าฉันนอนรับแล้วรอคอยแล้วรอคอยแล้วโอ้โหอากาศเย็นจังอะแม่ทำไมอะแม่โอ้นี่ลูกบ่าวก็นอนนะสังฉันก็นอนหลับโอ้ท่าเดียวกันหมดเลยค่ะ <laughs> โอ้ยคอยมีมีมันมาแช่ใบไม้ต้นนี่ต้นลูกเร่ละเธอต้นลูกเร่เอาไม้เธอแล่บวันวันกิจกรรมมีหลายทีนะจ๊ะอืม ขึ้นไปเอาลูกม่วงฮีดนะเธอนะข้างบ้านนะเธอ ล้นทำเซน้อยเนี่ยลูกบ่าวเลยเธอ ส้มๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้ต้องกินส้มเธอต้องวิตามินซีจะคลายร้อนเธอแดดก็ร้อนแพงๆเกียมเม็ดเหลวเรานี่อืมผิวก็เหี่ยวอยู่แล้วตกแดดกับเวลายิงเหี่ยวยันยันมัดเลยเธอ เอาแล้วแหละลูกม่วงนี่เกี้ยวแล้วเกี้ยวแล้วไม่พอเธอสามเส้นไว้ไม่พอลูกสามสี่คนอยู่เธอ <laughs> ได้ไล่นัวยีดก็ดีนะกินละชิงกันทำน้ำจุ่มมาเธอทำน้ำจุ่มมาเออนั่นแหละว่าแดดก็ร้อนเด้อล้างม่วงลูกม่วงเสร็จเดี๋ยวบวชต้องล้างก่อนนะเธอน่าอย่าแคบกิน <laughs> ได้รอยไรรอยไรนี่ก็ทำกับข้าวเลยเนอะเธออยากข้าวเลยแล้วข้าวคั่วมาเธอมาข้าวคั่วมาล้างกุ้งด้วยกันเมนูไรวันนี้โอ้วันนี้ได้เบียร์ฮีดนึงนะจ๊ะเจ้านายให้เบียร์ <laughs> จัดเลยจ้ะกุ้งซ้ำเสียตัวทำกับข้าวโอ้ต้มยำกุ้งเธอ <laughs> นึกถึงอยากกินต้มยำกุ้งแต่เลือขาดสิ่งหนึ่งคือลืมซื้อเอ่อ อยากเคยอยากเคยให้อยากเธอโบกละกันก็ไม่ทันเยอะเธอทำกับข้าวทุกวัน ทำกังกาทุกวันเกี่ยวกับอยากใครเป้ไม่ทันย้ายเถอะเสือหัวข้ามาซับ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 อือมันแจ้เบียดก็มันไม่ก้มปุบปับปุบปับปุบซับก็ใส่ตังน้ำแล้วก็เอาหัวข้าใส่แทนอยากใครกันนะแหละใส่ก็หัวเทียมหัวหอมแดงหอมหอมใหญ่ใส่ก็ไปเลยเด้อสูตรไข่สูตรมันต้มยำเหมือนกันเด้อ <laughs> แต่ว่าถ้าเอาไปทำที่ร้านมันไม่ได้เด้อในนี้ทำในบ้านกินแบบนั้นกับแบบนั้นบังคับให้คนที่ว่าเราทำเนี่ยได้กินเหมือนกันแหละรสชาติเหมือนกับเธอใส่ใบกรูดก็ไปสักขีดหนึ่งกับหวานหัวหวานอะไรอะลูกมะนาวมันหวานเฉียดลูกมะนาวเฉียดไปสามสี่ลูกเลยเธอนี่ก็เครื่องเคียงก็มีมะนาวอ่ามะเขือเทศแล้วก็ใส่เอ่อน้ำพริกเผาเธอ ฉันใส่หมากไปฮีดนึงมันจะออกหวานนะเธอก็ว่าต้มยำต้มยำกุ้งใส่เห็ดเธออยากกินเห็ดไม่ใช่อยากกินจุกกุ้งนะอยากกินเห็ดแต่ส่วนกุ้งนายรู้ส่วนเห็ดนั้นฉันเอาเธอฉันชอบพอเห็ดนี้เห็ดนี้กินรู้ไอ้เธอนิ่มหนุบหนับเออมันชุ่มพอดีได้เราชอบอืมนั่นไงแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่เกลือใส่น้ำตาลทรายเด้อแล้วก็ใส่ผงนัวใส่เติมทิพย์เข้าไปเออ เสร็จแล้วใส่ใส่ไปกบนี้ตั้งน้ำปลาเกลือน้ำตาลทรายอ่าผงชูรส เติมทิพย์อืมใส่ใบเม็ดนี่ อร่อยเถอะมันป่ายนัวเม็ดเลยแหละอืมหอมเลยหอมเลยเถอะแต่คาดอยากใครก็ไม่ไรนะใส่หัวข้าก็ไปไปใส่หัวข้าไปก็เป็นต้มยำเหมือนกันเถอะ นั่นแหละก็ใส่ผิดลอยๆไปสักนิดแต่บางคนก็ถูกพริกใส่นะแต่ฉันไม่ใส่ฉันเอาแบบลอยๆพอลูกบ่าวฉันไม่ค่อยกิน เผ็ดนั่นกินไม่ได้ช่วงนี้ แดดร้อนจัดก็เลยกินเผ็ดไม่ได้เดี๋ยวมันออกทางหูเผ็ดอืมใส่มะเขือเทศเข้าไปเถอะหั่นมะเขือเทศเข้าไปอืมก็โคเลโคเลกวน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 โคเลโคเลแล้วก็จัดกุ้งใส่ลงไปเลยโยนกุ้งใส่ลงไปเลยนะเธอนะโยนหนองกุ้งลงเลยไปเลยให้หนองกุ้งสีแดงนะเธอกับบีบส้มนาวได้เทเลยต้มยำสำเร็จเรียบโรบโรบเรียบร้อยแล้วเธอ มามากินข้าวด้วยกันข้าวเที่ยงนี่เธออร่อยดีข้าวเที่ยงข้าวเช้าแล้วแต่แล้วจะเป็นข้าวค่ำอะไรก็แล้วแต่แหละทำต้มยำกินปลาไดละอู้เตียงเตียงกินร้อยนะเธอนะว่าจากว่ากินได้นะจ๊ะตอนเย็นก็กินร้อยดีนะจ๊ะเธอจ๊ะอืมตักใส่จานแล้วเอามากินต้มยำด้วยกันนะคะเธอจ๋าอย่าลืมติดตามฉันทุกแพลตฟอร์มนะคะสวบบายบาย very good.